น้อยๆแต่อุ่นใจส่องหกนางเอกสาวมีเพื่อนน้อยมาก นางเอกสาวสวยที่ครั้งหนึ่งก็เคยตกเป็นประเด็นว่าพวกเธอนั้นมีเพื่อนที่น้อยมากๆ บางคนก็แทบจะไม่มีเพื่อนทั้งในและนอกวงการเลยทีเดียว แต่งานนี้จะมีใครกันบ้างมารับชมกันเลยค่ะ อันดับ หก มินพีชยา นางเอกสาวแถวหน้าของวิกหมอชิตอย่างสาวมิน ก็เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่มากความสามารถรอบด้านตั้งแต่เข้าวงการมา แต่เธอก็เป็นหนึ่งคนที่ดูเหมือนว่าเพื่อนในวงการจะน้อยมากๆ เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็จะเห็นเธอนั้นสนิทสนมอยู่แค่กับสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์เท่านั้น เรียกได้ว่าไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด แต่หลังๆสาวปุ๊กลุกย้ายช่อง เธอก็ห่างหายกันไป ไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆเหมือนแต่ก่อน แถมตอนนี้สาวมินก็โสดสนิทอีกด้วย เรียกได้ว่าตอนนี้สาวมินก็เลยต้องขอฉายเดี่ยวไปซะเลย อันดับ ห้า แพนเค้กเขมนิจ นางเอกสาวหน้าหมวยคนนี้ก็ห่างหายจากวงการไปนาน จนย้ายช่องและกลายมาเป็นผู้จัดเอง จึงได้มีผลงานออกมาให้ได้ชมกันอยู่บ่อยๆในภาคหลัง แต่ตลอดระยะเวลาที่สาวแพนเค้กเข้าวงการมา เราแทบจะไม่เห็นเธออยู่กับแก๊งเพื่อนๆในวงการเลย ในขณะที่ช่วงหนึ่งได้รู้ว่าเธอนั้นเคยเป็นเพื่อนสนิทกับสาวบูมสุภาพร ช่วงสมัยเรียนด้วยกัน เลยได้เห็นโมเมนต์ทั้งคู่นัดเจอกันบ้าง แต่ก็ไม่ได้ไปสังสรรค์ด้วยกันบ่อยๆ ซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะเรื่องงานของแต่ละคนนั่นเอง อันดับ สี่ เอสเธอร์ สุปีลีลา นางเอกสาววัยรุ่นสุดน่ารักขวัญใจหนุ่มๆ อย่างสาวเอสเธอร์เอง ก็เคยตกเป็นประเด็นเกี่ยวกับการ unfollow ไอ จี ของเพื่อนๆ ในขณะที่สาวเอสเธอร์ก็ออกมาชี้แจงว่าเธอไล่ status บนหน้า feed ไม่ทัน เลยเลือกที่จะ follow บางคนเท่านั้น รวมไปถึงวันรับปริญญาก็ไร้เงาเพื่อนๆ ซึ่งเธอก็ตอบว่าชิลๆ เพราะเป็นฝ่ายไม่ได้ชวนใครเอง แถมไม่ได้มีการเลิกคบหรือผิดใจกันอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าเธอนั้นไม่ใช่คนที่ชอบสังสรรค์บ่อยๆ ก็เท่านั้นเอง อันดับ สาม ขวัญอุสามณี จากเด็กสาวตัวน้อยหน้าหวานสู่การเป็นนางเอกและนักแสดงแถวหน้าของวงการบันเทิง อย่างสาวขวัญอุสามณี ที่นับวันก็ยิ่งสวยขึ้น แต่ไงคนสวยกลับไม่ค่อยมีกลุ่มเพื่อนในวงการบันเทิงให้เห็นสักเท่าไหร่ เพราะเห็นได้จากการที่เธอนั้นไม่ค่อยออกไปสังสรรค์หรือปาร์ตี้ hang out กับเพื่อนๆ แต่เราก็เข้าใจได้ว่าเพราะงานของเธอนั้นที่ชุกชุมอย่างมาก บวกกับสาวขวัญเป็นคนที่รักครอบครัว ดังนั้นถ้ามีเวลาว่างเจ้าตัวก็คงจะใช้เวลาพักผ่อนอยู่กับครอบครัวมากกว่านั่นเอง อันดับ สอง คริสหอวัง นางเอกสุดแซ่บอย่างสาวคริสหอวังคนนี้ ก็มีข่าวคราวว่าเคยมีปัญหาทะเลาะกับเพื่อนแก๊งนางฟ้า โดยเฉพาะสาวเจนนี่เทียนโพสุวรรณ ที่หลังจากนั้นก็ไม่ได้ร่วมเฟรมกันอีก แถมเมื่อไหร่ที่แก๊งนางฟ้าจะสังสรรค์ มีเจนนี่ก็ต้องไม่มีคริสเสมอ งานนี้เลยทำให้ไม่เคยได้เห็นสาวคริสไปไหนมาไหนกับแก๊งนางฟ้าเท่าไหร่ ช่วงนี้เลยได้เห็นสาวคริสนั้นใช้เวลาอยู่กับน้องสาวอย่างสาวพลอยหอวังอยู่บ่อยๆเลยล่ะค่ะ อันดับหนึ่งใหม่ดาวิกา ซูเปอร์สตาร์สาวสวยอย่างสาวใหม่ก็ไม่วายโดนตั้งประเด็นถามอยู่บ่อยๆ ว่าไม่มีเพื่อนในวงการที่สนิทด้วยเลย ซึ่งช่วงแรกสาวใหม่ก็ชิลๆไม่ได้ซีเรียสแต่อย่างใด มุ่งมั่นขยันทำงานอย่างเดียว รวมไปถึงเพื่อนในมหาวิทยาลัยก็ไม่มีเลยสักคน จนเกิดประเด็นว่าเธอนั้นเป็นคนที่เข้าถึงยากหรือไม่ จนเจ้าตัวถึงขั้นทวิตข้อความในทวิตเตอร์ว่าการที่คนบางคนไม่มีเพื่อนเยอะ กลุ่มเยอะ ไม่ได้แปลว่าเขาจะเป็นคนไม่ดี ทำเอาเหล่าแฟนคลับและเพื่อนๆนั้นเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างทั่วหน้าเลยทีเดียว